ระบบการสีเขานะครับสามารถสีเป็นเขา ร่วมได้ เขาแยกได้ตัวนี้สีเป็นเขาร่วมนะครับ สีเป็นเขาร่วมในกรณีสีแยกเขาจะไหลสองช่องนะครับ ในกรณีสีแยกเขาจะไหลสองช่องฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเต็มเม็ดฝั่งนี้จะเป็นเขาหักค่อนนะครับตัวนี้ห้องก็คือ สีร่วมอยู่ แต่สีแยกเขาก็ปิดตรงนี้ลงนะครับ ปิดบานนี้ลงปั๊บมันจะเป็นการสีแยกแค่นี้นะครับการสีแยกสีร่วม สวัสดีพี่น้อง ทุกท่านครับ วันนี้ทีมงานวิไลการช่าง มาทำการติดตั้งเครื่องสีข้าวรุ่น WL สองศูนย์ศูนย์ ครับ พิกัดหน้างานมื้อนี้อยู่ที่บ้านหนองตานาด ตำบลหนองสวงครับ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัด นครราชสีมานะครับ เครื่องสีข้าวรุ่น WL สองศูนย์ศูนย์ พิกัดเครื่องนะครับติดตั้งอยู่ที่ข้างๆน้อง ข้างๆน้องที่มีโรงสีชุมชนอยู่นะครับตรงข้ามกับโรงสีชุมชนเลยนะครับพี่น้องท่านใดจะมาใส่บริการก็คืออยู่ติดกับโรงสีชุมชนเลยตัวนี้เป็นโรงสีใหม่ที่เราติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นโรงสีชุมชน ตัวนี้เป็นน้องสะ ปลาหลายครับเพราะว่าผมนั่งซ่อมมึงบอดหลายตัวแล้ว อ่ะนี่ครับ WL สองศูนย์ศูนย์ นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นยอดฮิตรุ่นขายดีของโรงงานวิไลการช่างเลยนะครับ เดี๋ยวจังน้อยเขาจะทำการเดินเครื่องเทสเครื่องสีเขาให้เบิ่งครับ อันนี้คู่ด้วยครับเด้อ หน่วยละสามสิบห้าบาท สามหน่วยร้อย <laughs> กระบะเทเขาที่พื้นครับพี่น้อง ไม่ต้องยกเขาขึ้นสูงครับ เทเขาที่พื้นแล้วก็ สีเลยไม่ต้องยกหลังไม่ต้องยกขึ้นให้เจ็บหลังปวดเอว มีระบบ ทำความสะอาดข้าวเปลือกก้อนสี เป็นระบบตู้ทำความสะอาดตะแกรงร่อนรุ่นมาตรฐานครับหน้าตู้ใหญ่ครับ ระบบการกระจายเขา ลงหน้าตู้นี่เป็นระบบมาตรฐานของวิไลการช่างครับความสะอาดเขาเนี่ยโอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดประตูก่อนทั้งหลังประตูมันบัง อันนี้เป็น <coughs> อันนี้เป็นไอ้เฮือนแกบครับ ข้อแกบ อันนี้เป็นท่อ ส่งพวกเม็ดยาเม็ดอ่าเขารีบส่งออกมาด้านหลัง มาจากชุดทำความสะอาดข้าวเปลือก อันด้านล่างนี่จะเป็นแกบนะครับออกมาด้านหลังคือกัน เป็นหินนอนสองลูกครับขนาดลูกหิน ยี่สิบสี่นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางเก้านิ้วครึ่งครับ ระบบขับเคลื่อนระบบจัดรอบเป็นระบบเพลาราว ตามรูปแบบตามสไตล์ของวิไลการช่างครับความแข็งแรงมาตรฐานใส่งานง่ายสะดวกแข็งแรงสวยงาม เดี๋ยวทดลองสีข้าวสู่เบิงครับ เริ่มทดลอง สีข้าวนะครับ ระบบคัดแยกสิ่งเจือปน แยกสิ่งเจือปนที่มีขนาดใหญ่กว่าข้าวเปลือกแล้วก็ขนาดน้อยกว่าข้าวเปลือก ขนาดเบากว่าข้าวเปลือก ออกจากข้าวเปลือก ก่อนส่งข้าวเปลือกไปหาหัวสีง่วงบ่พี่น้องครับฟังผมบอกหรือง่วงบ่ ตู้ ล่มตู้ดูดสิ่งเจือปนขนาดใหญ่ครับ ระบบตู้เขาจะกระจายเขาได้เต็มหน้าตู้นะครับ เมื่อตู้มันกระจายเขาได้เต็มหน้าตู้มันจะเป็นแผ่นบางๆลงมาครับการเดินทางของเขาจะเดินทางสลับ ซับไปซับมาเนี่ยนะซิกแซกนี่เป็นแผ่นบางๆมันจะทำให้ประสิทธิภาพการดูดสิ่งเจือปนต่างๆดูดเม็ดยาดูดเขาลีบต่างๆเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพทำงานได้ดีกว่านะครับ อ่าของเขาจะบ่ทิมเขาลงมาแบบ ลงมาจากล่างมันจะบ่เป็นเหล้าอูดหลูดลงมานะครับมันจะเป็นนาแผ่นบางๆกระจายเต็มนาตู้ การแยกสิ่งเจือปนเนี่ยเขาก็แยกออกอยู่ในนี่นี่สามจุดสามขนาดนะครับ ขนาดยาว ยังเช่นพวกงาไม้พวกฟางหักจังเสียนะครับพวก โคโลคิเลเนี่ยเขาจะแยกมาจุดนี่นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกด้านล่างนี่ก็จะเป็น เม็ดยาออกข้างล่างอีกจุดหนึ่งนะครับมันยังมีอย่างมาห้อง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเม็ดยาพวกเขาเรียก นี่ครับ เขาแยกออกมาสามจุดเพื่อให้ได้ข้าวเปลือกที่สะอาด ตอนนี้เขาจะส่งเข้าไปหาหัวสีนะครับ ระบบการสีเขานะครับสามารถสีเป็นเขา ร่วมได้ เขาแยกได้ตัวนี้สีเป็นเขาร่วมนะครับ สีเป็นเขาร่วมในกรณีสีแยกเขาจะไหลสองช่องนะครับ ในกรณีสีแยกเขาจะไหลสองช่องฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเต็มเม็ดฝั่งนี้จะเป็นเขาหักคอนนะครับตัวนี้เขาก็คือ สีร่วมอยู่ แต่สีแยกเขาก็ปิดตรงนี้ลงนะครับ ปิดบานนี้ลงปั๊บมันจะเป็นการสีแยกแค่นี้นะครับการสีแยกสีร่วม การติดตั้งเครื่องของวิไลการช่างก็ เขาจะยึดตัวโครงสร้าง ไว้กับพื้นโรงเรือนนะครับการติดตั้งก็ มันคงแข็งแรงครับ โรงสีก็จะบ่ดิ้นบ่เขย่า อ่าโรงสีก็จะนิ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าโรงสีมันดิ้นมันสั่นอย่างนี้นะครับมันก็มีผลกับเม็ดเขาเหมือนกันมันอาจจะเฮ็ดให้เม็ดเขาหักได้สีเขาหักได้นะครับ อันนี้ห้ำนะพี่น้อง ห้ำนี่ได้หลายครับ เอาเดี๋ยวทดลองเบิ่งว่า เอาเขียนใส่กระสอบนี่หัวหน้า เออ สามสิบห้าจุดเก้า สามสิบห้าจุดเก้าโอเค เขากระสอบไล่ๆเนี่ยเขากระสอบเป็นสีเนี่ย สามสิบห้า จุดเก้า จะสีออกมาเป็นข้าวสาร ได้จักกิโล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพเขานั่นนะครับขึ้นอยู่กับคุณภาพเขาขึ้นอยู่กับ เขาว่ามาเกรดดีเกรดบ่ดีขึ้นกันนะครับ เบิดแล้วนะครับ เขากระสอบเมื่อกี้นี่เบิดแล้วเดี๋ยวทดลองเขา กระสอบที่เขาสั่ง กิโลไว้บ้างหัน สามสิบห้าจุดเก้า อันนี้เป็นกระสอบ ที่สองครับเดี๋ยวเขาทดลองกัน สามสิบห้าจุดเก้า เครื่องสีขาวรุ่น WL สองศูนย์ศูนย์ ครับ พิกัดบ้าน น้อง ตานาด ตำบลหนองสวงครับอำเภอขามทะเลสอจังหวัด นครราชสีมาครับหรือว่าโคราชบ้านเฮาเนาะครับเนาะ กระสอบเป็นจักโลพนะสามสิบสองเหรอ ตัวนี้สามสิบห้าจุดเก้า เดี๋ยวกระสอบนี่สีต่อครับ ไอ้ถังใบใหญ่ๆเนี่ยถังเนี่ยเนี่ย น้ำหนัก สองจุดเก้า ครับ สองจุดเก้า กิโล เอาตีให้สามกิโลถังใบเท่าไหร่นะพี่ สาม สามกิโล ถังนี้ใบนี้สามกิโล มีหลาย ท่านหลายคนครับพี่น้องหลายคนมันมันมีคอมเมนต์เข้ามาว่า อยากเบิ่งว่าแกบไปทางไหนตัวแกบเนี่ยจะถูกส่งออกมาด้านหลังนะครับ แกบจะถูกส่งมาด้านหลังเครื่องครับ ในด้านหลังเครื่อง แกบอะจะถูกส่งมาทางด้านหลังนี่นะครับแกบจะเป็นท่อด้านล่างนะ แกบจะเป็นท่อนั่นนะครับในส่วนของท่อตัวนี้จะเป็นพวก เม็ดหญ้าพวกสิ่งเจือปนต่างๆนะครับจะถูกส่งออกมาด้านหลัง ด้านบนนี่ก็เขามีบันไดขึ้นอยู่ที่ด้านหลังขึ้นไปด้านบนได้นะครับเวลาพี่น้องไป เปลี่ยนหินเปลี่ยนตะแกรงขึ้นไปทำความสะอาดเครื่องขึ้นไป service ต่างๆนานาก็ ขึ้นไปได้สะดวกสบายครับ เขาออกแบบให้พี่น้องผู้ใช้งานใช้งานได้ง่ายนะครับ หมดแล้วนะครับเขาถุงปุ๋ยที่ถ้าสั่งน้ำหนักก่อนหน้านี่ สามสิบห้าจุดเก้า นะครับ ยี่สิบห้าจุดหกเหลืออยู่ยี่ ยี่เหลือยี่สิบสามครึ่ง ยี่สิบสองครึ่ง เออเหลือยี่สิบสองครึ่งเหลือยี่สิบสองครึ่งครับ ข้าว สามสิบห้าจุดเก้าเหลือยี่สิบสองจุดห้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้หน่อย มันกดไม่ได้เครื่องคิดเลขค่าถ่ายรูปอยู่ <laughs> เดี๋ยวคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูไอ้เขียนให้หน่อยมันเหลือเท่าไหร่เมื่อกี้ ยี่สิบสองจุดห้า อ่าได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาพี่น้องเบิ่ง
เอาจุดหาแล้วครับกับ
อ่า เดี๋ยวคิดออกเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเบิ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับจะเอาตัวนี้ยืนทุกเจ้าทุกนั้นเลยบ่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ต้องว่าให้พี่น้องฟังตามตรงว่าเขาที่เขาจะซีว่าเป็นข้าวสารได้เนี่ยมันก็มีปัจจัยเกี่ยวเนื่องหลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นเปอร์เซ็นต์เขาเกรดเขาคุณภาพเขาคันเขาดีเขาก็สีออกมาได้น้ำหนักดีถ้าเขาบ่ดีมันก็จะมีเขาหักเขามุนเขาหยังต่างๆที่มากับเขาเปลือกพวกหญ้าพวกสิ่งเจือปนต่างๆเนี่ย ปนมาหลายมันก็มันก็จะลดลอนลดหย่อนลงมา ตาม step ตามลำดับมันนะครับตัวนี้ก็คือเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่าเข่าถุงปุ๋ยนี่ สามสิบ ห้าจุดเก้ากิโลนี่มันออกมาเป็นจักเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมทดลองกดเครื่องคิดเลขมาแล้วเมื่อกี้นะครับได้เข่าต้นอยู่ทั้งเข่าต้นทั้งเข่าหักนี่แหละนะครับร่วมกันนี่ได้ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ข้าวแต่ข้าวมันดีข้าวมันดี อ่าคือเขามันดีครับพี่น้องครับตัวนี้เขาดีมันก็จะได้หลายเนี่ยทั้งเขาก็หักเขามุนเขาขี้ไล่ไล่เขานั้นมามันก็ลดหย่อนลงมาอ่าพี่น้องอย่าไปยืนตามเพื่อนนี่ที่ผมบอกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพเขาเพื่อนครับ ด้านในกับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของช่างครับอธิบายการทำงานของเครื่องแล้วก็สอนลูกค้าสีเขานะครับเครื่องสีเขารุ่น WL สองศูนย์ศูนย์ พี่น้องครับ พิกัดเครื่องติดตั้งอยู่ที่บ้านหนอง หนองนาดบ่ครับ บ้านหนองนาด ตำบลหนองสวง อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับมื้อนี้ผมและทีมงานลาพี่น้องไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ